สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะ มาเอ่อรีวิวไพ่ Alchemia นะคะ ไพ่ตัวนี้เนาะ สวยงามนะเพื่อนๆตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่เลย นะคะ สวยมาก นะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเคยเอ่อ รีวิวไปแล้วเป็นแบบรีวิวคร่าวๆเนาะ อ่าเป็น tarot deck อันนึง อันนี้เป็นต้องบอกก่อนเป็นของที่เราซื้อมาจากต่างประเทศเนาะของอันนี้ของญี่ปุ่น ค่ะ แต่ในไทยก็มีขายนะคะ แต่เขาน่าจะนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะคะ สวยงาม ครั้งที่แล้วเนี่ยรีวิวไปแล้ว แล้วก็ เเราไม่ไม่ได้ให้ดูรายละเอียดของแต่ละใบนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะรีวิวละเอียดนิดนึงนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะหาซื้อแต่อยากเห็นไพ่ในรายละเอียดแต่ละใบให้ชัดมากขึ้นว่ามันสวยงามยังไงก็มาที่ช่องของเราได้นะคะ ที่ช่อง Magician Tarot นะคะ นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูกันเลย นะอันนี้ราคาจะสูงนิดนึงนะคะ เพื่อนๆหาซื้อถ้าอย่างที่เคยพูดไปในคลิปที่แล้วก็คือหาเราอันนี้ของเราเราซื้อมาจาก Shopee เนาะ รู้สึกใน Lazada เราไม่เห็นนะคะ เราไม่ไม่มี นะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้ สวยงามอยู่ค่ะนะ หน้าตาเอ่อนั่นก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูแต่ละใบนะ เอาใบหลักๆสวยๆนะคะ ตัวนี้ สวยงามมากอะนะ อ่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ ดูลักษณะของโทนสีเขานะคะ ขออนุญาตเอานี้หลบก่อน ดูลักษณะของโทนสีเขา โทนสีเขาจะเป็นสีอมฟ้ากระดาษเป็นกระดาษเนื้อมันละเอียดนะคะ อันนี้ไพ่ เดทนะ ขึ้นมาใบแรก ขึ้นมาใบแรกก็เดทเลย อันนี้เป็นอ่า แปดไม้เท้านะคะ ดูดูลักษณะสีไพ่เงานะคะ เงาแล้วก็สวยมากจริงๆนะคะ สีลักษณะของเขาจะออกเป็นสี turquoise เวลาวางไว้เนี่ยงามมาก สวยงามมากนะ อยากให้เพื่อนๆดูเนาะ นะคะ อันนี้เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูว่าอันนี้มีอ่ะ สิบเหรียญนะ Ten of Pentacles วันนี้เออเพื่อนๆลองดูนะ ไพ่ก็สวยเดี๋ยวจะหาให้ดูใบอ่า Temperance นะคะ ลักษณะกระดาษ ลักษณะไพ่นะกระดาษจะมีความแข็ง นิดนึงนะ แต่ก็ไม่มาก อยากให้เพื่อนดูไพ่อ่าดู ภาพภาพวาดเขาสวยมาก The Lover หน้าตาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ มันอาจจะสะท้อนนิดนึงนะ The Lover สวยงามนะ อันนี้เนี่ยเป็นไพ่เขาจะมาพร้อมกับหนังสือนะ หนังสือเล่มหนึ่งนะคะเพื่อนๆ อันนี้ไพ่ Chariot มาพร้อมกับหนังสือเล่มหนึ่ง อันนี้เอ่อ Two of Wands เนาะ สองไม้เท้า นี้เจ็ดถ้วย นน เอ่อ ดูแล้วอันนี้สามดาบนะคะ สวยงาม อันนี้สองดาบ The Sun ค่ะ ดู The Sun สีของ The Sun เป็นไง ความเงาของไพ่เขาเนี่ย มัน มันสวยจริงๆ มัน เงาสวยนะ Queen of Wands เพื่อนๆดู Queen of Wands สวยไหม เขาว่าสวยมากนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะพยายามหาให้เพื่อนๆดูไพ่ที่เป็นหลักๆเนาะ ดูอันนี้เห็นไหม สี่ไม้เท้า Four of Wands นะคะ เออ ดู The Fool ดูสี The Fool สีไพ่ The Fool จะทำยังไงให้มันไม่สะท้อนขนาดนี้เนี่ย เนาะ สิบถ้วย Ten of Cups เผื่อนี้เผื่อเพื่อนๆนะ เผื่อเพื่อนๆชอบ The Empress หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ สวยงามไหมคะ The Empress เขา เป็นผู้หญิงที่งดงามมากนะ ค่ะ จะพยายามถือหลบไฟให้นะ Two of Cups เป็นไงคะเพื่อนๆ งามมาก สวยมากเลย นะ เหมือนอยู่ในความฝัน ดูลักษณะสีไพ่เขานะคะ เพื่อนๆ จริงๆที่ซื้อมาเนี่ย อันนี้มันตกประมาณ สองพัน สองพันสามร้อย เนาะ ก็สำหรับตัวเองแล้วเนี่ย ก็มองว่าก็คุ้มอยู่นะคะ คุ้มเลย เพราะว่าสวยงาม เดี๋ยวให้ดูลักษณะตอน ตอนสับ อาจจะสับยากนิดนึง เพราะว่า ไพ่เขาแข็ง ไพ่เขา โอ้ โทษค่ะ ไพ่เขาแข็งนะ มีความแข็ง มีความ กระดาษเขาเนื้อดีมากค่ะ แล้วก็ เนี่ยมันจะกรีดก็จะอาจจะไม่ได้ง่ายมาก แต่ก็สวยงามนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองไปหาซื้อดูถ้าสนใจ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีหาซื้อยากเหมือนกัน เพราะตอนแรกที่เราอยากได้เราก็พยายามหาซื้อมากนะ แต่หาซื้อไม่ง่ายนะ ก็แต่ของสินค้าเขามาเร็วมากนะคะ อันนี้ไม่มีเรื่องของค่ารีวิวให้ช่อง Magician อะไรเงี้ยไม่มีนะคะ เราแค่อยากให้เพื่อนๆเห็นชัดๆ เผื่อเพื่อนๆจะได้ไปซื้อกัน เหมือนแบบเห็นเคลียร์ๆใบต่อใบไปเลยเนาะ เพราะเราเข้าใจว่าถ้าคนซื้อไพ่คนรักไพ่เนี่ย อยากเห็นว่ามันสวยงามยังไง ก็เราเลยเอ่อทำเป็นตัวรีวิวไพ่แบบละเอียดให้อย่างนี้เนาะ ให้เห็นชัดๆแต่ละใบ สวยค่ะ สวยอยู่เลย สวยมากนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆ วันนี้ก็ นี่อันนี้ Justice เนาะ วันนี้เราก็รีวิวไพ่ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ เอ่อ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองหาซื้อกันได้นะคะ แต่อันนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะ เราแค่อยากจะให้เพื่อนๆเห็น รายละเอียดไพ่ก็สวย สวยมากค่ะ โอเค ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ ก่อนนอนเนาะ ขอให้ฝันดีนะคะเพื่อนๆ อันนี้ Devil นะ ลุ่มหลงหลงรักนะ หลงไหล ประมาณนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ